นักเรียนปีหนึ่งนะคะ ปฏิบัติไปพร้อมกับคลิปที่อาจารย์อัดส่งมาให้นี้เลยค่ะ มีสติเฉพาะหน้านึกถึงหน้าผาก ขณะที่นึกถึงหน้าผากตนเองแล้วก็จะเกิดความรู้สึกและเห็นกายทั้งหมด เมื่อเกิดความรู้สึกเห็นกายทั้งหมดนักเรียนสังเกตนิ่งๆในขณะที่เห็นกายอยู่ มันจะมีเสียงเข้ามา นักเรียนลืมตาด้วยนะคะ ขณะที่เห็นกายก็จะเห็นว่าร่างกายมันนั่งนิ่งเฉย ให้นักเรียนรู้ว่า กายนี้ไม่ได้เป็นตัวเห็น ที่มีภาวะเห็นกายนั่งนิ่งเฉยเนี่ยไม่ใช่กายเห็น แต่สิ่งที่เห็นณตรงนั้นเนี่ย เป็นจักขุวิญญาณ ให้นักเรียนมนสิการว่าวิญญาณกำลัง ทำหน้าที่รู้แจ้งอารมณ์ ขณะที่นักเรียนนึกถึงกายอีกครั้งและเห็นกายอยู่ ถ้าได้ยินเสียง ให้นักเรียนมนสิการว่า วิญญาณกำลังทำหน้าที่รู้แจ้งเสียง แล้วดับ ไม่ใช่เรารู้แจ้งเสียง ขณะที่หายใจเข้าหายใจออกมีกลิ่นอากาศเข้าไปในจมูก หรือได้กลิ่นอะไรอะไร ให้นักเรียนมนสิการว่า ขณะนี้วิญญาณกำลังทำหน้าที่รู้แจ้งกลิ่น ไม่ใช่เรารู้แจ้งกลิ่น มีสติเฉพาะหน้า เห็นกายอยู่ มีรสของน้ำลายที่ปาก ให้นักเรียนมนสิการว่า ไม่ใช่เรารู้รสน้ำลาย แต่เป็นวิญญาณ ที่กำลังรู้แจ้งอารมณ์ คือรส ขณะที่นักเรียนนึกถึงกายอยู่ เห็นกายมนสิการลงไป ถ้าหากว่ามีภาวะของการร้อนหรือเย็นมากระทบสัมผัส ให้นักเรียนมนสิการลงไปว่าขณะนี้วิญญาณ กำลังรู้แจ้งอารมณ์ ทางกาย ไม่ใช่เรารู้แจ้ง ไม่ใช่เราเย็น ไม่ใช่เราร้อน วิญญาณกำลังทำหน้าที่เท่านั้น นักเรียนนึกถึงกายอีกครั้งหนึ่ง ดูจิตของตัวเองว่าอารมณ์ดีหรือไม่ดี ถ้าอารมณ์ไม่ดี นักเรียนก็มนสิการลงไปว่าวิญญาณกำลังรู้แจ้งธรรมารมณ์ที่เป็นอนิจฐารมณ์ ไม่ใช่เราอารมณ์ไม่ดี ถ้าดูจิตของตัวเองแล้ว รู้สึกสบายมีความสุขก็มนสิการลงไปว่า วิญญาณ กำลังรู้แจ้งอารมณ์ ทางใจ ที่ดี ไม่ใช่เราอารมณ์ดี ให้นักเรียนมนสิการซ้ำๆลงไป เริ่มใหม่นะคะ นึกถึงกายอยู่ ถ้ามีอาการเห็นเกิดขึ้น ให้นักเรียนมนสิการลงไปว่าในขณะนี้วิญญาณกำลังรู้แจ้งทางตา ไม่ใช่เราเห็น ถ้าได้ยินเสียงอะไรอยู่ ในขณะนี้นักเรียนนึกถึงกายก่อน แล้วมนสิการลงไปว่า ขณะนี้วิญญาณกำลังรู้แจ้งอารมณ์ทางเสียงไม่ใช่เราได้ยิน นึกถึงกายก่อนเห็นกายอยู่ สูดลมหายใจเข้าไป ได้กลิ่นอะไรก็ตาม หรือได้กลิ่นอากาศอยู่ก็ตาม ให้นักเรียนมนสิการลงไปว่า จมูก กำลังรู้กลิ่น วิญญาณกำลังรู้กลิ่น ไม่ใช่เรารู้กลิ่น นึกถึงกายเห็นกายอยู่ ไม่ว่าจะเย็นหรือร้อนอากาศเกิดขึ้น ให้นักเรียนมนสิการลงไปว่าวิญญาณกำลังรู้แจ้ง โผฏฐัพพะ ร้อนหรือเย็นที่นักเรียนกระทบนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่เรา ร้อนหรือเย็น เพ่งลงไปที่จิตนึกถึงกายด้วย เพ่งดูว่าจิตของเราสบายหรืออึดอัด ถ้าหากอารมณ์ไม่ดีอยู่ มนสิการลงไปว่าวิญญาณกำลังรู้แจ้งธรรมอารมณ์ ไม่ใช่เราอารมณ์ไม่ดี ถ้าหากอารมณ์ดีอยู่สงบอยู่ ก็มนสิการลงไปว่าวิญญาณกำลังรู้แจ้งธรรมอารมณ์อารมณ์ดีไม่ใช่เรา นักเรียนมนสิการอย่างนี้ซ้ำๆกลับไปกลับมากลับไปกลับมา น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในหัวข้อที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดที่พระศาสดาทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณหกหมวดนี้คือจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าวิญญาณ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งนามรูป ความดับแห่งวิญญาณย่อมมีเพราะความดับแห่งนามรูป ถ้านักเรียนน้อมพระธรรมนี้นะคะ ไปพิจารณาในชีวิตประจำวันทุกครั้ง ก็จะทำให้นักเรียนได้รู้ว่าวิญญาณคืออะไร นักเรียนก็จะรู้ความเกิดขึ้นของวิญญาณ และรู้ เหตุเกิดแห่งวิญญาณ และก็จะสามารถรู้ได้ว่าวิญญาณดับเป็นอย่างไร วิธีการปฏิบัติให้เห็นความดับของวิญญาณต้องทำอย่างไร ให้นักเรียนได้รู้ว่าทุกๆครั้งที่นักเรียนมนสิการนั่นคือสัมมาทิฏฐิกำลังเกิด ทุกครั้งที่นักเรียนเห็นกายและมนสิการธรรมอย่างถูกต้องอยู่เป็นสัมมาสังกัปปะ ทุกครั้งที่นักเรียนเห็นกายนึกถึงกาย มนสิการอยู่ ในเวลานั้นชื่อว่า นักเรียนกำลังทำสัมมาวาจาให้เกิด สัมมากัมมันตะให้เกิด สัมมาอาชีวะให้เกิด สัมมาวายามะให้เกิด สัมมาสติให้เกิด สัมมาสมาธิให้เกิด เอาละค่ะ ในคลิปนี้ เป็นการบ้านของนักเรียนครูปีหนึ่งนะคะ น้อมพระธรรมในหัวข้อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไปปฏิบัติแล้วส่งการบ้านอาจารย์ว่า เมื่อน้อมโอปนยิโกพุทธพจน์บทนี้ไปใช้แล้ว มีความรู้อะไรเกิดขึ้น ทำได้ดีแค่ไหน แจ้งอาจารย์ด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ